ภาวะแทรกซ้อนหลังผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชได้รับยาเคมีบำบัด ช่วงที่พบอาการภาวะแทรกซ้อนตามรอบของเคมีบำบัด อาการข้างเคียงและภาวะแทรกซ้อนจากยาเคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับชนิดของยาเคมีบำบัด ความไวของผู้ป่วย และรอบของการให้ยา โดยสรุปดังนี้ 1. คลื่นไส้อาเจียนเกิดจากการกระตุ้นศูนย์อาเจียนในสมองจากยาเคมีบำบัด พบได้ทันทีภายหลังได้รับยาเคมีบำบัด หรือภายใน 24-72 ชั่วโมงแรก รอบที่ 1 มักพบอาการเด่นชัด และเกิดขึ้นในรอบที่ 1 ถึงรอบที่ 3 การปฏิบัติตัวแนะนำผู้ป่วยให้รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย แบ่งมื้อย่อย หลีกเลี่ยงอาหารมันของทอดและกินแรง ควรรับประทานยาแก้คลื่นไส้ก่อนให้ยา 2. อาการท้องเสีย ภาวะท้องเสียจากยาเคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชพบได้ตั้งแต่รอบแรกของการให้ยามักเกิดขึ้นในระยะ 3-5 วัน หลังได้รับยาเคมีบำบัดแต่ละครั้งไปจนถึงรอบที่ 3-4 ขึ้นอยู่กับชนิดของยา โดยอาจกระตุ้นเยื่อบุลำไส้ให้เกิดการอักเสบ และทำลายผนังลำไส้ทำให้การดูดซึมลดลงและเกิดการเคลื่อนไหวของลำไส้เร็วผิดปกติ ผู้ป่วยจะมีอาการถ่ายเหลววันละมากกว่า 3 ครั้ง ปวดเกร็งท้องอ่อนเพลียจากการเสียเกลือแร่ การปฏิบัติตัว ประเมินจำนวนครั้งและลักษณะของอุจจาระ ให้ดื่มน้ำเกลือแร่เพื่อชดเชยน้ำและเกลือแร่ รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย หลีกเลี่ยงอาหารมัน อาหารหมักดอง นม 3. ภาวะท้องผูก ภาวะท้องผูกพบได้ตั้งแต่การให้ยาเคมีบำบัดรอบแรก โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่ได้รับยาแก้คลื่นไส้อาเจียน ร่วมกับยาเคมีบำบัด โดยยาทำให้ลดการเคลื่อนไหวของลำไส้ ผู้ป่วยจะมีอาการไม่ถ่ายอุจจาระเกิน 2 วัน และอึดอัดแน่นท้องเบื่ออาหาร การปฏิบัติตัว แนะนำให้ดื่มน้ำมากกว่า 2 ลิตรต่อวัน รับประทานผักผลไม้สดและธัญพืช ออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดิน อาจพิจารณาให้ยาระบายหากไม่ถ่ายเกิน 2 วัน แจ้งแพทย์หากมีอาการแน่นท้องมากหรืออาเจียนร่วมด้วย 4. ผมร่วง ยาเคมีบำบัดทำลายเซลล์รากผมที่แบ่งตัวเร็วที่มีผลต่อรูขุมขน เริ่มปรากฏในรอบที่ 1-2 และจะมีมากขึ้นในรอบถัดไป การปฏิบัติตัว แนะนำตัดผมสั้นก่อนให้ยา เตรียมใจผู้ป่วยให้เข้าใจว่าเป็นผลชั่วคราว อธิบายว่าผมจะกลับมาขึ้นใหม่ เมื่อให้ยาครบตามแผนการรักษา จัดเตรียมหมวกวิกผมหรือผ้าคลุมศีรษะ ลดการหวีแรงๆ รักษาความสะอาดหนังศีรษะ ใช้แชมพูสระผมอ่อนๆ ให้กำลังใจผู้ป่วย เลี่ยงสารเคมี 5. อ่อนเพลีย เกิดจากการที่ร่างกายใช้พลังงานในการฟื้นฟูเซลล์ เริ่มปรากฏในรอบที่ 2-3 และจะมากขึ้นในรอบถัดไป การปฏิบัติตัวแนะนำให้ผู้ป่วยพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงกิจกรรมหนัก รับประทานอาหารที่มีพลังงาน เช่น ข้าว ไข่ เนื้อสัตว์ และน้ำให้เพียงพอ 6. แผลในปาก เยื่อบุปากอักเสบ เกิดจากการที่ยาไปทำลายเซลล์เยื่อบุช่องปาก มักพบในรอบที่ 2-3 ของการให้ยา โดยเฉพาะเมื่อเม็ดเลือดขาวเริ่มลดต่ำลง การปฏิบัติตัว แนะนำผสมน้ำเกลือบ้วนปาก เกลือ 1 ช้อนชาในน้ำต้มสุก 500 มิลลิลิตร วันละ 4-6 ครั้ง หลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดร้อน แข็งและรสจัด อมน้ำแข็งก่อนระหว่างหลังให้ยาเคมีบำบัด เพื่อลดการไหลเวียนเลือดบริเวณช่องปาก โดยเริ่มอมก่อนให้ยา 5 นาที อมต่อระหว่างให้ยาเคมีบำบัด อมหลังให้ยา 5-10 นาที การอมน้ำแข็งช่วยลดอาการแผลในปาก เยื่อบุปากอักเสบ โดยลดการไหลเวียนเลือดในเยื่อบุช่องปาก 7. ภาวะซีด ยากดไขกระดูกทำให้เม็ดเลือดแดงลดลง โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดต่อเนื่องหลายรอบ พบมากตั้งแต่รอบที่ 2 เป็นต้นไปจนถึงรอบที่ 6 ผู้ป่วยจะมีอาการเหนื่อยง่าย เวียนศีรษะ การปฏิบัติตัวแนะนำให้ผู้ป่วยพักผ่อนให้มากขึ้น รับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็ก เช่น ตับ ไข่แดง ผักใบเขียว และอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น เนื้อปลา ไข่ต้ม เต้าหู้ขาว ถั่วเขียว เสริมสร้างเมล็ดเลือด และกล้ามเนื้อ ลดความเสี่ยงจากภาวะซีด แจ้งแพทย์หากเหนื่อยง่าย ตรวจ CBC ควรแจ้งแพทย์อาจพิจารณาให้เลือด 8. เม็ดเลือดขาวต่ำ มีไข้ เกิดหลังให้ยา 7-10 วัน จากการกดไขกระดูกมักพบในรอบที่ 2-3 หรือมากกว่า มีไข้เป็นสัญญาณสำคัญของการติดเชื้อ ในผู้ป่วยที่มีเม็ดเลือดขาวต่ำ แนะนำผู้ป่วยให้วัดไข้ทุกวัน หากมีไข้เกิน 38 องศาเซลเซียส ต้องรีบพบแพทย์ทันที การปฏิบัติตัว หลีกเลี่ยงแหล่งเชื้อโรค ชุมชนแออัด ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากอนามัย งดอาหารดิบ หลีกเลี่ยงผลไม้เปลือกบาง เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ให้รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ๆ แนะนำผู้ป่วยให้วัดไข้ทุกวัน หากมีไข้เกิน 38 องศาเซลเซียส ต้องรีบพบแพทย์ 9. ภาวะภูมิไวเกิน คือการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันที่มากเกินไปหรือผิดปกติ ต่อสิ่งกระตุ้นส่งผลให้เกิดอาการตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงรุนแรง เป็นภาวะฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นขณะให้ยาเคมีบำบัด ซึ่งอาจรุนแรงถึงขั้นช็อกหรือเสียชีวิตได้ อาจพบได้ตั้งแต่รอบที่ 2 ถึง 3 ควรอยู่ในความดูแลของพยาบาลขณะให้ยา หากพบอาการผิดปกติดังต่อไปนี้ ต้องรีบแจ้งพยาบาลทันที เช่น ผื่นขึ้นทันที ผิวหนังแดง ลมพิษ หายใจลำบาก แน่นหน้าอก หอบ ปากบวม ใบหน้าบวม เป็นต้น การปฏิบัติตัว กดกิ่งเรียกพยาบาลทันทีหากมีอาการผิดปกติใดๆข้างต้น แจ้งชื่อ อาการที่รู้สึก หรือหากพูดไม่ได้ให้คนที่อยู่ใกล้แจ้งทันที อย่าฝืนทนหรือรอให้อาการหายเอง ต้องหยุดยาและรายงานแพทย์ตรวจเยี่ยมอาการและให้ยากดภูมิทันที 10. ผื่นลายเล็บสีคล้ำ หรือเกิดจากยาเคมีบำบัดบางชนิด ที่กระตุ้นการสร้างเม็ดสีเมลานินของเล็บลักษณะคือ เล็บมีลายเส้นสีน้ำตาลดำหรือมีสีคล้ำกระจายทั่วเล็บ พบได้ทั้งนิ้วมือและนิ้วเท้า พบได้ตั้งแต่รอบที่ 1-3 เป็นต้นไป อาจเห็นชัดเจนหลังผ่านไป 2-4 สัปดาห์ หลังให้ยา การปฏิบัติตัว สังเกตเล็บ แจ้งพยาบาลหากมีรอยคล้ำ รอยขีดหรือความผิดปกติ หลีกเลี่ยงการกระแทกเล็บ ห้ามทาเล็บหรือใช้น้ำยาล้างเล็บ ทาครีมบำรุงเพื่อป้องกันความแห้งและเปราะ ให้ความมั่นใจว่าไม่อันตรายและสามารถหายได้เมื่อหยุดยา 11. อาการชาปลายมือปลายเท้า ยาเคมีบำบัดมีผลต่อระบบประสาทส่วนปลาย อาการอาจเริ่มตั้งแต่รอบที่ 2-3 ของการให้ยาเคมีบำบัด และมากขึ้นเมื่อได้รับยาไปหลายรอบ พบบ่อยในรอบหลังๆ เช่น รอบที่ 3 ขึ้นไป การปฏิบัติตัว หลีกเลี่ยงสัมผัสของร้อนหรือของมีคม สวมถุงมือหรือถุงเท้าเมื่อมีอาการ แจ้งแพทย์หากอาการรุนแรงขึ้น 12. ภาวะหลอดเลือดดำอุดตัน มักพบในมะเร็งรังไข่ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก และมะเร็งปากมดลูก เนื่องจากภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ยาเคมีบำบัดกระตุ้นการแข็งตัวของเลือด เป็นผลจากการอักเสบของมะเร็ง พบบ่อยในรอบหลังๆ เช่น รอบที่ 3 ขึ้นไป โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่มีพฤติกรรมนั่งหรือนอนนิ่งนาน แนะนำให้ขยับตัวบ่อยๆ ดื่มน้ำเพียงพอ การปฏิบัติตัว กระตุ้นให้มีการเคลื่อนไหวบ่อยๆ ไม่นอนหรือนั่งนานเกินไป ดื่มน้ำให้เพียงพอ สังเกตอาการบวมแดง ร้อนที่ขา 13. ภาวะเลือดออกในมะเร็งนรีเวช พบในมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก หรือมะเร็งรังไข่ลุกลาม มักพบได้ในรอบที่ 3-4 หรือมากกว่า เมื่อเกล็ดเลือดเริ่มลดต่ำลง สาเหตุจากมะเร็งกินเส้นเลือด หรือเยื่อบุที่ไม่สมบูรณ์หลังได้รับยาเคมีบำบัด การปฏิบัติตัว งดมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่มีเลือดออก หรือภายใน 7-14 วันหลังได้รับยาเคมีบำบัด ใช้ผ้าอนามัยแบบแผ่น ไม่ใช้ผ้าอนามัยที่มีน้ำหอม ไม่ควรใช้แบบสอด สวมกางเกงในผ้าฝ้ายไม่รัดแน่น เปลี่ยนวันละ2 ครั้ง สวมเสื้อผ้าหลวมระบายอากาศดี หลีกเลี่ยงการใส่กางเกงรัด แจ้งแพทย์หากมีเลือดออกมากผิดปกติหรือมีกลิ่นเหม็น 14 การใส่สายระบายปัสสาวะจากท่อไต พบในผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกระยะลุกลาม มะเร็งรังไข่ที่ลุกลามกดท่อไต และมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกระยะลุกลาม ใส่สาย PCN เพื่อระบายน้ำปัสสาวะ เมื่อท่อไตถูกกดทับ หรืออุดตันจากก้อนมะเร็ง ลดความดันในไตและป้องกันภาวะไตวาย การปฏิบัติตัว ล้างมือก่อนสัมผัสสาย เปลี่ยนผ้าปิดแผลรอบสายวันละครั้ง หรือเมื่อเปียก ห้ามดึงหรือบิดสาย ดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตร หากแพทย์ไม่ห้าม ห้ามยกถุงปัสสาวะสูงกว่าระดับเอว